สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone ที่ลดราคาน่าสนใจในแต่ละเดือนนะครับ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเทียบราคานะครับ หรือว่าอยากจะดูโปรก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ รวมถึงการซื้อพร้อมโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้ได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ รวมถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดของ iPhone รุ่นใหม่ 2 รุ่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็น iPhone 15 แล้วก็ 15 plus นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แต่อีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น ก็จะมีเป็น iPhone 16 ซีรีส์ออกมาแล้วนะครับ แน่นอนว่าราคาของ iPhone 15 ตอนนี้เริ่มมีการปรับลดราคาลงเรื่อยๆแล้วนะครับ คลิปวันนี้นำราคาล่าสุดสำหรับเดือนพฤษภาคมมาอัปเดตให้ท่านได้ดูกันนะครับ เผื่อว่าท่านใดกำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 15 หรือว่า 15 plus นะครับ แล้วอยากจะรู้โปร อยากจะรู้ราคาก่อนซื้อนะครับ เดี๋ยวคลิปวันนี้ผมนำราคาล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับ มาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราจะซื้อ iPhone 15 หรือว่า 15 plus เราซื้อแบบไหนได้ราคาดีที่สุดนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ต ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus มีราคาจากหลายร้านมาให้ได้ดูกันเหมือนเดิม เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับ iPhone 15 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ เป็นร้านของทาง Apple ที่เขามาขายผ่านทาง Lazada นะครับสำหรับ iPhone 15 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 26,900 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้เลย หรือว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจะโอนผ่านธนาคารนะครับจ่ายผ่าน wallet ก็ทำได้ทั้งหมด รวมถึงคนที่อยากจะผ่อนนะครับก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะผ่อนแบบไหน ผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 2,690 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับความจุมี 3 ความจุ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันเลยนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับ iPhone 15 นะครับก็จะเป็นของร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาเหลือ 28,200 บาทนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะมีโปรลดราคาพิเศษให้นะครับมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ใครที่อยากจะได้คูปองส่วนลดอยากจะได้โค้ดลดราคานะครับก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เช่นเดียวกันในส่วนของสีร้านนี้มีให้เลือก4สีนะครับเป็นสีดำสีฟ้าสีเขียวอ่อนแล้วก็สีชมพูนะครับความจุมี2ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน30วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้1ปีปิดท้ายกันที่ iPhone 15 plus นะครับขายโดยทางร้าน Apple นะครับเป็นร้าน Lastmore สำหรับ iPhone 15 plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 37,900 นะครับลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 31,190 บาทถ้าใช้คูปองลดลงได้อีกนะครับอาจจะซื้อได้ในราคาไม่ถึง 30,000 บาทวิธีการจ่ายเงินนะครับถ้าเราสั่งซื้อก็เก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันอยากจะผ่อนได้สูงสุด10เดือนนะครับในส่วนของสีมีให้เลือก5สีความจุมี3ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน30วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้1ปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus จากทางด้านแอป Lazada นะครับเป็นราคาเดือนใหม่เดือนพฤษภาคมชอบรุ่นไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 15 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 28,200 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีส่วน iPhone 15 plus นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple เป็นร้าน Shopee Mall สำหรับ iPhone 15 plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 37,900 ลดราคาเหลือ 32,800 บาทพิเศษมีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีก500 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด48เดือนเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ876 บาทต่อเดือนเท่านั้นเราก็จัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้1ปีนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus จากทางด้านแอป Shopee นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus ซึ่งเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่นะครับมาดูกันว่าโปรโมชั่นจากค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาน่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 15 ซื้อได้ที่ราคา 18,700 สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับถ้าย้ายค่ายก็ลดอีก 1,000 เหลือ 17,700 รวมถึงถ้าท่านเป็นลูกค้า AIS นะครับก็สามารถนำ AIS Point มาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ด้วย ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 บาทประมาณนี้ ในส่วนของความจุมี 3 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สำหรับสีมีครบทุกสี วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งออนไลน์หรือว่าจะไปซื้อที่ร้านของเขาก็ได้ ส่วน iPhone 15 plus นะครับ ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 22,900 ย้ายค่ายลด 1,000 นะครับ ความจุมีให้เลือก 3 ความจุสำหรับสีมี 5 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ที่เว็บไซต์ของ AIS ได้นะครับ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ หรือว่าถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์ไม่เป็นนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 15 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 18,700 สั่งออนไลน์ มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 1,000 นะครับ แล้วถ้าใช้ True Point ก็ลดเพิ่มได้อีกเช่นเดียวกัน ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 บาทนะครับ ในส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบ เริ่มกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา 19,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ถ้าเป็นโปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 22,300 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ แล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 19,700 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 22,300 เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา 19,700 ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา 18,700 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 19,800 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 21,300 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 22,800 เครื่องเปล่า จากราคาปกติ 32,900 ลดราคาเหลือ 28,500 บาท ส่วน iPhone 15 plus นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 22,900 ถ้าสั่งออนไลน์ก็ลดอีก 1,000 นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือน แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 23,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 25,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 26,500 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือนนะครับลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 23,900 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท สัญญา 12 เดือน แต่ว่าถ้าเป็นสัญญา 15 เดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 23,900 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา 23,900 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา 2,900 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 24,000 นะครับ โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 25,500 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 25,500 แล้วก็ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 32,700 นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus จากทางด้านค่าย True นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 16,000 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac iPhone 15 ความจุ 128 GB นะครับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ รวมถึงลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 19,700 ย้ายค่ายลดอีก 1,500 นะครับเหลือประมาณ 18,200 บาทประมาณนี้ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบเลยนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ที่ราคา 19,700 โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 22,300 แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 23,800 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วน iPhone 15 plus นะครับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 23,900 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท โปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 25,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 26,500 899 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 บาทนะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ เป็นโปร dtac สบายเปย์ผ่อน 0%ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 15 แล้วก็ 15 plus คลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปร หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ